สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องขายหน้าร้านระบบ Android นะครับ แบบ All in One อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Sunmi รุ่น D2S Plus นะครับ D2S Plus ก็จะมี 2 หน้าจอนะครับ มีจอหน้าแล้วก็จอหลังแบบนี้นะครับ จอหน้าขนาด 15 นิ้ว จอหลังขนาด 10 นิ้วนะครับสำหรับตัว D2S Plus เนี่ย ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ จากตัวเดิมนะครับ ก็หน้าตาอะไรพวกนี้จะเหมือนเดิมเลยนะครับ แตกต่างกันที่สเปคภายในนะครับสำหรับตัวอัปเกรดเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน11 นะฮะ Android 11 RAM 3 ROM 32 นะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็น Android 7 แล้วก็ RAM 2 ROM 16 นั่นเองนะครับของเดิมหน้าตาจะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะแตกต่างที่สเปคภายในเท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องก็จะมี Google Play Store นะครับสำหรับโหลดแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับ ไม่มีการล็อกเครื่องนะ ถ้าแอปนั้นมีใน Google Play Store เราก็สามารถโหลดมาใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จมาให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงส่วนฐานเขาตรงนี้นี่เองเวลาเปิดนะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้เปิดขึ้นมา นี่ แล้วก็ใส่กระดาษนะครับ กระดาษที่ใช้เนี่ยเป็นระบบความร้อนนะครับ ไม่ต้องใช้หมึก นี่ไซส์นี้เลยนะครับ ก็คือหาซื้อกระดาษคือขนาด 80 คูณ 80 มม นะครับ 80 แรกก็คือหน้ากว้าง 80 นะครับ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลาง 80 นั่นเอง เราจะเรียกว่ากระดาษ 80 คูณ 80 นะฮะ ระบบความร้อนนี่แบบนี้ นี่เวลาใส่ก็คือใส่ง่ายๆเลยนะครับ เอากระดาษมาวางทรงนี้นะฮะ ชึบแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ตัวเครื่องมีคัตเตอร์นะครับ เวลาปิดฝาหรือว่าสั่งพิมพ์เนี่ย เขาจะตัดกระดาษออกมาเลยแบบนี้นะครับ ชึบโอเค ต่อไปมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะอยู่ที่ใต้หน้าจอตรงนี้นะครับ นี่ พอร์ตการเชื่อมต่อไล่จากทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายนี้เป็นสายไฟนะครับ ที่เราเอาไว้เสียบปลั๊กไฟบ้านนั่นเองนะครับ ถัดมาจะเป็นสายสำหรับเสียบลิ้นชักเก็บเงินนะครับ เขาเรียกว่าพอร์ต RJ11 นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สายลิ้นชักเก็บเงินเป็นแบบนี้ แล้วก็สายลิ้นชักเก็บเงินเนี่ยมาเสียบเข้ากับรูนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับข้างๆลิ้นชักเก็บเงินก็จะเป็นพอร์ตแลนนะครับสำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบแลนนะ ใครที่ไม่อยากใช้ Wi-Fi นะครับ ต้องการเน็ตแลนมาก็รองรับสายแลนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น USB ธรรมดาเนี่ยมีให้ 4 รูที่ใต้จอนะครับ มี 4 รูนะเอาไว้เสียบพวกเครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น USB นะครับ เครื่องอ่านบาร์โค้ด USB แฟลชไดรฟ์อะไรพวกนี้เอามาเสียบได้มี 4 รูนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องหูฟัง 3.5 มม นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปต่อหูฟังนะครับ ถัดมาเป็นช่องใส่ micro SD card นะครับ ตัวนี้ใส่ micro SD card เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีก1เทราไบต์นะครับ1เทราไบต์เลย แล้วก็สุดท้ายตัวนี้ช่องเล็กๆจะเป็นช่องสำหรับเสียบตัว micro USB นะ micro USB เอาไว้เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์อะไรเนี้ย ส่วนใหญ่เราก็ใช้อัปเกรดเฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้มากกว่านะครับผม และสำหรับด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ด้านซ้ายจะมีรู USB ให้อีก 1 อันนะครับ ตรงนี้ รวมแล้วทั้งเครื่องก็จะมี USB เนี่ย2มี 5 อัน 5 อันใต้จอ 4 ด้านข้างนี้อีก 1 นะครับ รวมเป็น 5 อัน สำหรับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ จะอยู่ด้านหลังจอนะฮะ นี่ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มสีเทาๆตรงนี้นะครับ เวลาเปิดก็กดค้าง เวลาปิดก็กดค้าง กดค้างแบบนี้ ก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ ว่าเราจะ reboot หรือว่าจะ power off ไปเลยนะครับ อยู่ข้างๆนะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลำโพงนะครับ เครื่องนี้มีลำโพงด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดฟังเพลง หรือว่าจะเปิดฟังเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มีลำโพง มาดูสเปคนะครับ ที่มันแสดงมาที่หน้าจออีกสักทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ D2S Plus นะครับ RAM 3 GB นะครับ แล้วก็ ROM 32 GB แบบนี้นะ แล้วก็ตัว หน้าจอ 10 จอหน้า 15.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะครับ จอหลัง 10.1 นิ้วนะครับ จอหลัง จะไม่ได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ จอหลังจะโชว์เฉยๆนะครับ การแสดงผลเนี่ยจะเป็นแบบ duplicate นะครับ ก็คือจอหน้าทำอะไรจอหลังก็จะเห็นแบบนั้นนะฮะ CPU นะครับ ตัวนี้จะเป็น CPU Cortex A55 นะครับ ความเร็ว 2.0 GHz นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Android version นะครับ Android version 11 แล้วนะ ครอบด้วย Sunmi OS เวอร์ชัน3.0.14 นะครับ ประมาณนี้นะ มีบลูทูธ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 5G แล้วนะครับ มี Wi-Fi 5G แล้ว ตัวเดิมไม่มีนะ ตัวนี้มีแล้ว Wi-Fi 5G โอเค มาลองใช้งานนะครับ สำหรับตัวเครื่องนี้นะครับ มันจะมี 2 จอนะ อย่างที่บอกคือมันเป็นแบบ duplicate ก็คือจอหน้าทำอะไรจอหลังก็จะเห็นแบบนั้น แต่ว่ามันจะมีแอปพลิเคชันบางแอปนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแอปขายหน้าร้าน ซึ่งเขาจะเขียนไว้ว่าประมาณว่าจอหน้าจะเป็นแบบหนึ่งจอหลังจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอ เป็นตัวอย่างอันแรกนะครับ เป็น Royworth POS นะครับ แอปนี้ก็จะใช้มีคนใช้เยอะเนอะ ซึ่งสำหรับ Royworth นะครับ มันจะเป็นแบบจอหน้าหลังเหมือนกันเลยนะครับ จอหน้าแบบนี้ จอหลังก็จะเห็นเหมือนกันแบบนี้นะครับ ลองกดขายของนะฮะ ชำระเงินนี่ แคชเชียร์เห็นแบบนี้ ลูกค้าก็เห็นเหมือนกันนะครับ เป็นยอดกี่บาทก็ว่าไปนะครับ ชำระเงิน เครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับสำหรับ Royworth นะครับใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นแอปที่หน้าจอหน้าจอละจอหน้ากับจอหลังไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นแอปโพสนะครับแบบนี้ สำหรับ Apple Post หน้าจอแคชเชียร์จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับจอลูกค้าจะเห็นแบบนี้ นะครับเมื่อแคชเชียร์กดขายของนะครับ จอหลังก็จะแสดงแค่รายการสินค้าแล้วก็ราคายอดรวม นะครับแล้วก็ Apple Post เนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน QR code สแกนด้วยนะถ้าผมเลือกการชำระเงินเนี่ยเป็นแบบ QR code นะเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี QR พร้อมเพย์ให้ลูกค้าสแกนจากจอหลังได้เลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน First Post นะครับ หน้าจอก็จะเห็นแบบนี้นะครับผม พิมพ์ใบเสร็จออกมาได้แบบนี้ ถ้าเราต่อลิ้นชักลิ้นชักก็จะเด้งออกมาอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ แล้วก็อีกสักแอปหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นแอป Ocha POS นะครับรุ่นนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่ Ocha POS ก็จะเป็นแบบจอหน้า กับจอหลังไม่เหมือนกันนะครับจอหน้าอีกแบบหนึ่งลักษณะคล้ายๆ First Post นะเวลาจิ้ม สินค้าขายก็จะเห็นแบบนี้จอหลังก็จะแสดงแค่รายการแล้วก็ยอดรวมนะครับผม กดชำระเงิน ไหนก็จะบอกว่ายอดเท่าไหร่นะครับ ก็พิมพ์ใบเสร็จออกมาได้ปกติเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันขายของนะครับใครใช้แอปพลิเคชันอะไรอยู่ที่แตกต่างที่ไม่มีที่ผมพูดไปนะครับก็ทักมาสอบถามได้นะว่ามันรองรับหรือเปล่านะครับผมก็จะมีทีมงานคอย test ให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Sunmi D2s Plus Android 11 นะครับผมใครสนใจสั่งซื้อนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับจะ add ไลน์ทาง Facebook มาได้เลยนะครับหรือว่าโทร 025301613 นะครับบริษัท ESS SYNTECH นะครับผมเดี๋ยวจะมาดูตัวจริงก็เลยนะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าว 71 นะครับก็จะมีโชว์รูมแบบนี้มีเครื่องหลายๆรุ่นให้ดูนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ